สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะพบกับดิฉันนางสาวกมลชนกพรทิพย์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะณช่วงเวลานี้เราก็จะมาพบกับคำคล้องจองคำคล้องจองของอะไร สังเกตดูนะคะว่า มีคำว่าอะไรที่เป็นสีน้ำเงิน ใช่ค่ะคำว่าหนาว แสดงว่าวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาผู้ชมทางบ้านนะคะ มาฟังทำนองคำคล้องจองหนาว เพราะว่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องฤดูหนาวใช่ไหมคะ เราก็จะมาฝึกท่องคำคล้องจองกันค่ะ เราไปพร้อมกันเลยนะคะ หนาวลมห่มผ้า ล้อมหน้ากองไฟ สองมืออุ่นไอ ดวงใจสัมพันธ์ หนาวลมห่มรัก สามัคคีกัน เพื่อนเธอเพื่อนฉัน รักกันมั่นคง ที่อ่านมานี้ก็คือจะเป็นทำนองของคำคล้องจอง และไม่ใช่แค่ทำนองนะคะ เรายังมีท่าทางประกอบให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ผู้ปกครองและเด็กๆรับชมกันด้วย เรามาทำท่าประกอบแล้วก็ร้องทำนองของคำคล้องจองกันพร้อมกันนะคะ หนาวลมห่มผ้า ล้อมหน้ากลองไฟ สองมืออุ่นไอ ดวงใจสัมพันธ์ หนาวลมห่มรัก สามัคคีกัน เพื่อนเธอเพื่อนฉัน รักกันมั่นคงพ่อแม่ผู้ปกครองทางบ้านนะคะ สามารถอ่านให้ลูกๆ หรือเปิดให้ลูกๆทางบ้านฟังได้ และทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ